นะฮะ อ่านะครับ นี่นะ อ่าทำอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าเราสามารถเช็คได้ว่าไฟบวกเนี่ย มีไฟที่จะมาเลี้ยงแบตเตอรี่ไหม เพราะว่าถ้าไม่มีไฟบวกไม่มี อ่าสายไฟสีแดงเส้นนี้เนี่ย ถ้าไม่มีกระแสไฟบวกเข้ามาเนี่ย มันก็จะไม่ทำมันจะไม่ อ่า มันจะไม่มีไฟย้อนเข้ามาชาร์จแบตด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมว่ารถเนี่ยเป็นปกติดีแล้ว ก็เปลี่ยนตัวนี้ตัวหนึ่งลองดูก่อนนะครับ ลองดูก่อน อันนี้เป็นตัวเดิมที่เสียนะครับ ทีนี้เราจะลองโทรไปหาปรึกษากับเจ้าของรถดูว่าจะเปลี่ยนเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง ถ้ามือหนึ่งก็น่าจะประมาณ สองพัน กว่าบาท มือสองก็ต้องดูว่าเราจะสั่งเองหรือจะให้ลูกค้าสั่งเองเดี๋ยวว่ากัน โอเค ตามนี้ครับช่างแฟลตยะลาใครมีปัญหารถระบบไฟยังไงเนี่ย ต้องการคลีนคลีนจบจบหรือว่าคุมราคาได้ตามที่ลูกค้าต้องการเนี่ยยังไงก็โทรมาปรึกษากัน โอเคครับ ตามนี้เลยช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ